ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 508 ตอน รูปปาฏิหาริย์หลวงปู่สวง เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ในคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะพูดถึงเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง ทุกๆพื้นที่ของแต่ละภาคนั้น ก็จะมีประเพณีที่แตกต่างกันไป แต่ก็มีประเพณีอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนเหมือนกันของท้องถิ่นไทยอีสานบ้านเรา นั่นก็คือ ก่อนที่จะมีครอบครัว ผู้ชายจะต้องได้ผ่านการบวชเรียนเสียก่อน ไม่เช่นนั้นก็ถือว่าเป็นคนดิบ แล้วก็เรื่องสำคัญคือ ไม่มีใคร อยากที่จะยกลูกสาวให้ ดังนั้นผู้ชายที่มีอายุครบบวชแล้วทางพ่อแม่พี่น้องก็จะจัดการบวชให้ ในการบวชนั้น จะต้องอยู่ในเพศบรรพชิตเป็นเวลาอย่างน้อย 5-6 ปี และพอสึกออกมา ชาวบ้านก็มักจะเรียกคำนำหน้าชื่อว่าทิศ เป็นอาจารย์หรือว่าบางทีชาวบ้านก็จะยกย่องให้เป็นผู้นำในกิจกรรมทางศาสนา แล้วใครๆก็อยากจะได้เป็นลูกเขย แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามีลูกชายและลูกชายได้บวช ก็จะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ จึงนิยมบวชลูกชายกันแทบจะทุกครัวเรือน บุญส่งสิริใส เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ ได้บวชเป็นพระมาตั้งแต่อายุ 20 ปี อยู่ที่วัดตะเคียนหรือวัดปทุมสัทธาราม ในระหว่างที่บวชอยู่ในวัดนี้นั้น ก็มีโยมชาวบ้านเคยเล่าให้ฟังว่า มีพระรูปหนึ่งที่มีชื่อว่าหลวงปู่สวง เป็นพระที่มีอภิญญาเก่งกล้ากว่าพระรูปใดในถิ่นแถบนี้ จึงอยากจะได้ไปศึกษากรรมฐานกับหลวงปู่บ้าง เพื่ออยากจะได้เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงกับเขา มีคนนับหน้าถือตาเหมือนกับหลวงปู่สวง แต่แล้ววันหนึ่ง ก็ได้ชวนเพื่อนๆพระภิกษุด้วยกันสองรูป เดินทางมาพบกับหลวงปู่ที่เถียงนาบ้านตะคง แต่พอมาเห็นหลวงปู่เท่านั้น พระที่มาด้วยกันก็เข้าใจว่าท่านเป็นพระบ้า นุ่งผ้าขาว นอนกับดิน นั่งเล่นบนทราย เอาดินเอาทรายมาเทราดตนเอง เพื่อนพระที่มาด้วยจึงพากันกลับไป ปล่อยให้พระบุญส่งอยู่องค์เดียว แต่สำหรับพระบุญส่งแล้ว เมื่อได้เห็นก็รู้สึกว่า ท่านเป็นพระแปลก แล้วก็เกิดมีความศรัทธาในปฏิปทาของท่านที่ไม่เหมือนใคร อยู่กับท่านถึง3 วัน ครบแล้วก็กลับไปที่วัดตะเคียน แต่พออยู่ที่วัดตะเคียนได้1 เดือน ก็ต้องกลับมาหาท่านอีก คราวนี้หลวงปู่พักอยู่ที่บัวเชษฐ์ แล้วก็ช่วงหลังนี้ก็ได้ศึกษาปริยธรรม มีความรู้พอสมควร แต่ก็เป็นความรู้ทางหนังสือไม่ได้ปฏิบัติจริง จึงอยากที่จะศึกษากรรมฐานจากหลวงปู่ ในช่วงที่มาพักอยู่กับหลวงปู่นี้ ก็ได้พบได้เห็นหลวงปู่ทำอะไรแปลกๆ ตัวอย่างเช่น ไปเมืองลับแล แล้วก็ลุยดงหนาม โดยที่ไม่มีรอยขีดข่วนเลยแม้แต่น้อยนิด แล้วก็ในวันที่มาพบกับหลวงปู่นั้น หลวงปู่ก็บอกให้พากันเก็บเศษไม้แห้ง แล้วก็ให้เอามาสานเป็นครุเป็นถัง เมื่อสานแล้ว หลวงปู่ก็บอกให้ไปบอกกับชาวบ้านว่า ให้มาเอาปลาในถังไปประกอบอาหารถวาย และปรากฏว่าในถังนั้น มีปลาจริงๆ ชาวบ้านได้เข้ามาจับปลาเอามาควักไส้ขอดเกล็ดต้มแกงถวายพระฉัน มีรสชาติอร่อยเหมือนกับปลายังไงอย่างนั้น เมื่ออยู่กับหลวงปู่ได้3 เดือน ก็เดินทางกลับวัดเดิม โดยที่หลวงปู่ ไม่ได้ให้กรรมฐานอะไรเลย เพียงแต่ว่าทำให้ดู อยู่ให้เป็นเท่านั้น มาอยู่ที่วัดตะเคียนรามได้6 เดือน ปรากฏว่าตาเริ่มฝ้าฟาง มองอะไรไม่ค่อยจะเห็น จึงกลับมาหาหลวงปู่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะให้ท่านเป่าให้ แต่ท่านไม่เป่า ไม่รักษา ท่านบอกว่ามันเป็นกรรมเก่า ได้แต่รดน้ำมนต์ให้เท่านั้นเอง หลังจากรดน้ำมนต์เสร็จแล้วก็ได้กราบฝากเนื้อฝากตัว ขอให้ท่านเป็นครูบาอาจารย์ แล้วท่านก็สั่งว่า ถ้าคิดถึงก็ให้มา พระบุญส่งถึงแม้ว่าจะมีปัญหาทางสายตาที่มองไม่เห็น แต่ก็มีความสามารถทางการจัดรายการธรรมะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เป็นพระนักเทศน์นักประชาสัมพันธ์มีฝีปากดี จนมีลูกศิษย์ ทั้งที่เป็นสาวแก่แม่ม่าย รวมทั้งข้าราชการทหารตำรวจและนายธนาคารก็มี แต่แล้วในที่สุด เกิดร้อนผ้าเหลือง สึกออกมาเป็นฆราวาส หันเหชีวิตกลายมาเป็นคนดูดวง รับสะเดาะเคราะห์เสริมบารมี จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2542 แกก็ได้แต่งงานกับคุณศินีนาถสาวงามเมืองสุรินทร์ และในช่วงที่อยู่กินด้วยกันนั้น นายบุญส่งมักจะเล่าถึงความวิเศษของหลวงปู่สวงให้ฟังอยู่เสมอๆ แล้วก็ชวนคุณศินีนาถให้มากราบหลวงปู่สวงด้วยกันทีไร คุณศินีนาถก็ไม่มีเวลาว่างที่จะปลีกมาได้สักที เนื่องจากมีภารกิจอื่นที่จะต้องทำอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งวันเวลาล่วงเลยมา จนถึงวันที่ 8 กันยายน 2543 จึงได้พากันมากราบหลวงปู่ แต่ในระหว่างทางก่อนจะถึงบ้านจบก ก็ได้ทราบข่าวจากชาวบ้านว่า หลวงปู่ มรณภาพในวันนี้ และขณะนี้ศพของท่านตั้งอยู่ที่วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ จึงได้เดินทางมาที่วัดไพรพัฒนา ในวันนั้น มีผู้คนเป็นจำนวนมาก ที่ต่างก็เดินทางมาที่วัดเต็มไปหมด ภาพที่เห็นก็คือ ทุกๆคนพากันนั่งสวดมนต์อ้อนวอนภาวนา ขอให้หลวงปู่ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คุณสินีนาถได้ขึ้นไปบนศาลา และกราบสรีระของหลวงปู่ โดยกล่าวในใจต่อหน้าสรีระของหลวงปู่ว่า ลูกหลานบุญน้อย มาพบหลวงปู่ก็ตอนที่หลวงปู่มรณภาพแล้ว แต่ถึงจะยังไงก็ตาม ก็ขอพรให้ลูกได้ไปทำงานในต่างประเทศ เพราะว่าตอนนี้มีคนเขาดูถูกกันมากว่ามีผัวตาบอด คงจะพากันขอทานเขากิน แล้วความฝันของเธอก็เป็นความจริง เธอได้ไปทำงานที่ประเทศเยอรมัน สมกับที่เธอปรารถนาจริงๆพออยู่ที่เยอรมันได้1 ปี ก็เดินทางกลับมาเยี่ยมบ้าน และเธอก็ซื้อกล้องถ่ายภาพที่หวังว่าจะตั้งใจมาถ่ายภาพหลวงปู่เอาไว้บูชา และพอมาถึงบ้าน ก็ชวนสามีมากราบหลวงปู่ ขออนุญาตถ่ายรูปสรีระของท่านที่บรรจุอยู่ในโลงแก้ว แล้วก็ได้ถามหลวงพ่อพุธว่า จะขอถ่ายรูปหลวงปู่จะถ่ายติดไหม หลวงพ่อพุธก็บอกว่า ถ้าขออนุญาตก็คงจะถ่ายติดแน่นอน เมื่อถ่ายเสร็จแล้วก็เอาไปให้ร้านถ่ายรูปล้างให้ เมื่อไปรับรูป เจ้าของร้านก็บอกว่า ตั้งแต่เปิดร้านมา รูปนี้แปลกมาก เพราะว่าตรงส่วนศีรษะของท่านที่มองดูแล้วคล้ายกับมีแผ่นทองติดอยู่ องค์จริงของท่านน่ะมีหรือเปล่าเจ้าของร้านถาม ซึ่งเธอเองก็ยืนยันว่า ไม่มีใครไปปิดทองแม้แต่นิดเดียว แต่ทว่าจากภาพที่ถ่ายออกมาแล้ว ที่ดูเหมือนกับมีแผ่นทองติดอยู่ที่หน้าหลวงปู่ ได้สร้างความดีใจให้กับคุณสินีนาฏเป็นอย่างมาก เธอจึงได้นำรูปนี้ไปตั้งเอาไว้บนหิ้ง เพื่อสักการะบูชาทุกวัน จากที่เธอต้องอยู่ที่ประเทศเยอรมัน แต่คุณสินีนาฏก็จะต้องหาโอกาสกลับมาเยี่ยมบ้านปีละครั้ง ทุกครั้งก็จะมากราบสรีระหลวงปู่ แล้วก็ขอถ่ายรูปอีก แต่ว่ารูปในช่วงหลังที่อัดมาก็ล้วนแล้วแต่เป็นรูปธรรมดา ไม่ได้มีแผ่นทองติดที่หน้าหลวงปู่เหมือนกับครั้งแรก มันก็ได้สร้างความประหลาดใจให้กับเธอเป็นอย่างมากว่า รูปถ่ายในตอนแรกที่มีสีทองติดอยู่ที่หน้าหลวงปู่นั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไร หลวงปู่คงจะแสดงอภินิหารให้ดูว่า หลวงปู่นั้นศักดิ์สิทธิ์ ดังที่สามีบอกเอาไว้ ในครั้งแรกที่สามีชวน แต่เธอก็ผลัดไปอยู่เรื่อย จนกระทั่งบัดนี้ เธอคงมีได้แค่รูปภาพที่หลวงปู่ให้เธอ ที่หน้าของหลวงปู่เหมือนกับปิดทองเอาไว้ ให้เธอได้เก็บเอาไว้บูชา นั่นเองที่ทำให้เธอมีความศรัทธาในหลวงปู่ และศรัทธาในพระรัตนตรัยว่าศักดิ์สิทธิ์จริง แต่ขอให้เราทำความดีเท่านั้น หลวงปู่ย่อมคุ้มครองอย่างแน่นอน อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ